ปัญหายาเสพติดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพืชกระท่อมนี่ทุกหน่วยให้ความตระหนักนะครับและก็ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าเรื่องกระท่อมก็จะนำไปสู่สิ่งเสพติดชนิดอื่นนะครับแต่ว่าก็ทราบเบื้องต้นว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับก็อาจจะมีการขนถ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยแต่พอเปิดเสรีเนื่องจากว่าเปิดโอกาสนะครับให้ประชาชนสามารถเพาะปลูกได้นะครับก็อาจจะมีการเพาะปลูกในพื้นที่มากยิ่งขึ้นการขนถ่ายก็อาจจะน้อยลงนะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงในพื้นที่3จังหวัดก็ยังคงมีการค้าขายอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะมาจากข้างนอกก็แล้วแต่ว่าในข้างในก็สามารถที่จะผลิตได้ ในเรื่องของพืชกระท่อมนะครับวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรมนะครับได้ออกประกาศมาอยู่แล้วนะครับว่าวันที่ 12 ตุลาคม 2568 เนี่ยนะครับห้ามนะครับค้าขายพืชกระท่อมในลักษณะหาบเร่แผงลอยนะครับแล้วก็ ห้ามนะครับค้าขายอยู่ในรัศมีใกล้เคียงโรงเรียนนะครับไม่เกิน 1,000 เมตร ทำไม่ได้นะครับ ถ้าทำในลักษณะนี้ก็จะมีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับนะครับไม่เกิน 50,000 นะครับก็อยากจะฝากให้ทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผู้ที่มีอำนาจในการที่จะดูแลเรื่องนี้นะครับช่วยกันนะครับขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับให้เป็นรูปธรรมเพราะว่ามันมีความสำคัญนะครับต่อครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องของเรานะครับเพราะว่าพืชกระท่อมมันสามารถที่จะนำไปสู่สิ่งเสพติดชนิดอื่นได้ง่ายครับ จริงๆต้องขอชื่นชมนะครับทางด่านแล้วก็ทางท่านสารวัตรแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่มีความผมว่ามีความตั้งใจนะครับที่ จะกำกับดูแลในเรื่องของทั้งในเรื่องของความมั่นคงนะครับเรื่องความปลอดภัยรวมถึงในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะครับมีความรู้สึกว่าวันนี้เองเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องนะครับในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดมันมีความรู้สึกร่วมนะครับว่าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาพืชกระท่อมที่ใช้ในทางที่ผิดเนี่ยให้บรรลุผลนะครับร่วมกันนี่คือความรู้สึกร่วมกัน มันไม่จำเป็นที่ต้องมีตัวชี้วัดไม่จำเป็นที่จะต้องซึ่งตัวชี้วัดมันมีทั้งตัวชี้วัดเชิงปริมาณแล้วก็ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพแต่ตัวชี้วัดที่ชัดเจนคืออารมณ์ความรู้สึก เห็นชัดครับอารมณ์ความรู้สึกความรู้สึกร่วมนะครับ